จะไม่ใช้ เวลาในการกล่าวเปิดมากนะครับเพื่อการกระชับเวลาและเปิดโอกาสให้พวก เราพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน
Two two ได้ยินไหมครับ
นะครับเวทีนี้เป็นเป็นเวทีที่เราเปิดใจกันมาคุยกันแบบเหตุและผล
หืม
รับฟังซึ่งกันและกันว่าเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรนะครับซึ่งในวันนี้ ชั่วโมงแรก นะครับ เราจะอธิบายให้ฟังนะครับจะใช้เวลาที่น้อยที่สุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ช้างเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลที่เรามีอยู่ ความร่วมไม้ร่วมมือต่างๆหรือแม้แต่มาตรการของรัฐบาล
ดูนี้ ดูไลฟ์ไว้
ที่ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่ารัฐบาลได้ทำอะไรไปบ้างนะครับเรามีคณะกรรมการอะไรต่างๆมาช่วยกันแก้ไขปัญหาในพื้นที่ตรงนี้อย่างไรโดยเฉพาะพื้นที่ที่พี่น้องประชาชน ได้รับความเดือดร้อนมากที่สุดก็คือพื้นที่ป่ารอยต่อ ภาคตะวันออกนะครับซึ่งณวันนี้ก็พวกเราก็ได้รับรายงานมาโดยตลอดแล้วก็มีเรื่องที่น่าเสียใจมาตลอดนะครับพวกเราก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ไม่เพียงแต่เฉพาะในภาครัฐบาลอย่างเดียวนะครับมีองค์กรมีมูลนิธิต่างๆโดยเฉพาะโครงการพัชรสตาราชานุรักษ์โครงการป่ารอยต่อห้าจังหวัดซึ่งก็มีความร่วมไม้ร่วมมือในการที่จะมาช่วยดูแลพื้นที่ตรงนี้ และการดูแลพื้นที่ตรงนี้
สวัสดีค่ะ
มีทั้งมิติเรื่องเรื่องการอนุรักษ์พื้นที่ป่า
ตอนนี้นะคะเรา
การอนุรักษ์ช้าง
ไลฟ์สดการแถลง
ไปพร้อมๆกับการดูแลพี่น้องประชาชน
ข่าวของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
ที่อยู่ในพื้นที่ป่าและพื้นที่โดยรอบด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเห็นว่าทุกฝ่ายมี
กรมอุทยานจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นโครงการประชุมชี้แจงสถานการณ์
มีความปรารถนาดีมีเจตนาดีในการที่จะ
และการแก้ไขปัญหาช้างป่า
มาช่วยกันนะครับในการแก้ไขปัญหาผมเชื่อว่าทุกคน
และรับฟังความคิดเห็นการควบคุมกำเนิดช้างป่า
ถ้าได้คุยกันด้วยเหตุด้วยผลผม
แก้ปัญหาช้างป่าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและส่งผลกระทบกับประชาชนนะคะ
มองว่ามันจะเป็นเวทีที่สำคัญที่จะ แสดงให้เห็นถึง
วันที่ สิบเจ็ด มกราคม
ข้อมูลที่แท้จริงแล้วก็จะทำให้
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ภาคประชาชนในภาพรวมได้เข้าใจในเรื่องเหล่านี้
เวลา กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดประชุมรับฟังความคิดเห็น
และที่สำคัญก็เปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ
นะคะ โดยมีผู้เข้าประชุมทั้งหมดจำนวน
ก็ คงจะเพียงแต่เท่านี้ก็ขออนุญาตเปิด
สามร้อยคนค่ะ
แล้วก็
ประกอบไปด้วยผู้แทน
มอบเวทีนี้ให้กับพี่เบียร์นะครับท่าน
เอ่อ ขออภัยค่ะ
สถาพรด่านขุนทดของเรานะครับขอบคุณมากครับ
ตัวแทนผู้ได้รับผลกระทบจากช้างป่ารอบพื้นที่
ขอบคุณครับพี่เบียร์ครับ
จำนวน
นะครับอย่างที่เราเน้นย้ำนะครับวันนี้ไม่ใช่
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนนะคะ
การประชาวิจารณ์แต่ว่าเป็นการเวทีรับฟังความคิดเห็นเป็นบรรยากาศของการพูดคุยกัน
ตัวแทนนักวิชาการจำนวนสี่สิบคน ตัวแทนกลุ่มคนรักช้าง
นะครับเดี๋ยวคงได้ได้ลงรายละเอียดกัน
จำนวนห้าสิบ คน คณะกรรมการ
จากนี้ครับ
คณะกรรมาธิการ
เชื่อว่าหลายท่าน คงอยากจะทราบถึงสถานการณ์
วิสามัญพิจารณา
ช้างป่าณปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะอย่างที่ท่านอธิบดีเกริ่นไปเมื่อสักครู่ก็คือ
ติดตามผลการดำเนินงานและ สำนัก และศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาช้างป่าอย่างยั่งยืน
พื้นที่รอยต่อห้าจังหวัดทางภาคตะวันออก
รวมทั้ง
ที่อยู่ รอบๆเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
มาตรการเยียวยาความเสียหายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ สภาผู้แทนราษฎร
จริงๆหลายปีเป็นหลายปีมาแล้วครับเราได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้มานาน
จำนวนยี่สิบสามคนค่ะ และ สื่อมวลชนจำนวนห้าสิบคนห้องประชุม
นะครับแต่ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหลังเนี่ย
ถนอมเปรมรัศมี
หลายท่านบอกว่าเอ๊ะช้างมัน
ชั้นสี่สหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้จำกัดค่ะ
ทำไม เมื่อก่อนมันไม่เคยออกมาไกลขนาดนี้เลย ทำไมเขาข้ามมาถึงถนนสามห้าเก้านะครับเลยจากห่างไกลจากเขาอ่างฤาไนเนี่ยสามสิบตอนนี้ไปถึงสี่สิบห้าสิบกิโลเมตรข้ามไปถึงทับลายแล้วก็มีนะครับทำไมไปไปไกลได้ขนาดนั้นนะครับรวมถึง พื้นที่ต่างๆที่ไม่เคยออกมาก็ออกมานะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าประชากรมันมันเกิดอะไรขึ้นมันเยอะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เรารับฟังข้อเท็จจริงนะครับก็จะเป็นข้อเท็จจริงจาก ทางหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้นะครับ โอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านดรสุภกิจวินิตพรสวรรค์ครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสัตว์ป่านะครับให้เกียรติขึ้นมาให้ข้อมูลขอเสียงปรบมือให้กับดรสุภกิจครับ
เรียนท่านอธิบดีนะฮะแล้วก็ท่านกรรมาธิการรวมถึง พี่น้องนะฮะทั้งเครือข่ายอนุรักษ์ช้างแล้วก็ ชุมชนโดยรอบ พื้นที่นะฮะที่ได้รับผลกระทบจากช้างป่านะฮะแล้วก็รวมถึงท่านอาจารย์คณาจารย์นะฮะจากสถาบันการศึกษาแล้วก็นักวิชาการทุกท่านนะฮะ จริงๆแล้วในในส่วนของเรื่องของสถานการณ์ช้างป่าผมเชื่อว่า ในพื้นที่นะฮะหลายๆท่านก็คงทราบแล้วว่าปัจจุบันนะฮะในเรื่องของช้างป่านะฮะมันมีมิติทั้งในแง่มุมในเรื่องของความสำเร็จของการอนุรักษ์ด้วยแล้วก็เรื่องของปัญหาของช้างป่าที่ออกนอกพื้นที่รบกวนประชาชนนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะใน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 แง่มุมของวันนี้นะฮะผมอยากให้มันเป็นเวทีของการแลกเปลี่ยนแล้วก็ก็ใช้ข้อเท็จจริงนะฮะในในเรื่องของการร่วมกันตัดสินใจในเรื่องของการการคุ้มครองดูแลแล้วก็อนุรักษ์ช้างผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้ฮะก็ก็รักช้างนะฮะแล้วก็คงไม่อยากให้ให้ให้เขา หายไปไหนนะฮะให้อยู่คู่ ทรัพยากรเป็นทรัพยากรนะฮะแล้วก็อยู่คู่ธรรมชาติบ้านเมืองของเราเนาะ ดังนั้นนะในส่วนของสถานการณ์ช้างป่าเนี่ยจริงๆแล้วต้องต้อง คุยกันณปัจจุบันนี้ว่า ตัวประชากรช้างป่านะฮะจริงๆมันเป็นมันมีทั้งในช่วงที่ระยะเวลาของการลดลงและเพิ่มขึ้นนะเราเราย้อนย้อนกลับไปนะฮะในในช่วงระยะเวลาประมาณสักห้าหกสิบปีที่เรายังทันทันกันอยู่เนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วตัว กลุ่มประชากร กลุ่มประชากรของช้างป่านะฮะณปัจจุบันเนี่ยฮะตามตัวเลขที่มีการ รวบรวมข้อมูลนะฮะจากทางไม่ว่าสถาบันการศึกษาก็ดีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับช้างป่าเนี่ยเราพบว่าตัวเลขของช้างป่าณปัจจุบันนะฮะอยู่ที่ราวๆ สี่พัน หรือ สี่พันสี่ร้อย ตัวซึ่งถามว่าในภาพใหญ่นะฮะตัวเลขประชากรลักษณะนี้เนี่ยเยอะไหมไม่เยอะนะฮะเพราะว่าจริงๆ
ตอนนี้นะคะจำนวนช้างป่าของเรา ทั้งหมด สิบหกกลุ่มป่ามีทั้งหมด สี่พันสิบสาม
ใน
ตัวถึงสี่พันสี่ร้อยยี่สิบสองตัว
ทั่วขอบเขตการกระจายของช้างในทุกๆประเทศนะฮะการที่ประเทศหนึ่งจะมีช้างในระดับเป็นพันๆตัวนะฮะมีไม่มากฉะนั้นถือว่าส่วนหนึ่งนะฮะในเรื่องของความสำเร็จในการคุ้มครองและการอนุรักษ์ช้างของประเทศไทยเนี่ย
อุทยานแห่งชาติสี่สิบหกแห่ง เขต เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสามสิบหกแห่ง เขตห้ามล่าสัตว์ ป่าเก้าแห่ง
ค่อนข้างดี
พื้นที่ป่าอนุรักษ์ทั้งหมด
เพียงแต่ว่า
ในประเทศไทยของเรามีทั้งหมด
ตัวกลุ่มประชากรของช้างที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้มันไม่ได้อยู่กองรวมกันเป็นก้อนเดียวฉะนั้นเขากระจายอยู่ตามกลุ่มป่าหรือว่าพื้นที่ป่าอนุรักษ์สำคัญในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ป่าอนุรักษ์ที่มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะจะเห็นว่ากลุ่มป่าที่เราทราบกันอยู่นะฮะว่าว่าเป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหากรณีช้างป่าออกนอกพื้นที่อนุรักษ์แล้วก็ได้รับความสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในระดับที่
เก้าสิบเอ็ดแห่ง นี่คือ ตารางจำนวน
มากแล้วก็รุนแรงก็จะอยู่ในพื้นที่กลุ่มป่าสำคัญอยู่ห้ากลุ่มป่า
ป่า ที่ได้รับ ผลกระทบจากช้างป่านะ
ก็คือในแถบภาคตะวันออกเราหลายๆคนในวันนี้ก็คงคงคงมาจากในพื้นที่ภาคตะวันออกรวมไปถึงในในในพื้นที่ทางปราจีนบุรีนครนายกในกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ในพื้นที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ตรงกลุ่มป่าแก่งกระจานรวมถึงขอนแก่นเลยชัยภูมิภูเขียวน้ำหนาวและป่าตะวันตกในเมืองกาญที่บ้านเราซึ่งจริงๆแล้วจะเห็นว่าในพื้นที่ป่าธรรมชาติที่มีพื้นที่ป่าค่อนข้างเยอะก็จะมีกลุ่มประชากรช้างที่มีจำนวนนะฮะในระดับเป็นร้อยๆตัวเนี่ยอยู่เพียงห้ากลุ่มป่าเท่านั้นและที่สำคัญก็คือก็เป็นกลุ่มป่าสำคัญที่มีปัญหาในเรื่องของช้างป่าออกนอกพื้นที่รบกวนประชาชน
ปัจจุบันนะคะพบว่ามีช้างป่าที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติ ราวๆ
ตรงนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าประชากรช้างณปัจจุบันที่มันมีปัญหารุนแรงนะฮะก็อยู่ในพื้นที่สำคัญที่ประเทศไทย
สี่พันสิบสามถึงสี่พัน สี่ร้อยยี่สิบสองตัว ในสิบหก กลุ่มป่า พื้นที่ที่เป็นพื้นที่อนุรักษ์
แต่จริงๆแล้วในในลักษณะถ้าย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งที่เรายังทันกันอยู่นะฮะในเรื่องของประชากรช้างที่อาจจะเป็นข้อถกเถียงในสังคม
เก้าสิบหกแห่ง สำหรับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากช้างป่ารุนแรงมากนะคะมีห้ากลุ่มป่าค่ะ ได้แก่ ได้แก่กลุ่มป่าตะวันตกกลุ่มป่าตะวันออก
แล้วก็เป็นคำถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย
กลุ่มป่าดงพญาเย็น
ช้างณปัจจุบันเนี่ยฮะ มันมีแนวโน้มลักษณะไหนแน่ๆประชากรช้างในบ้านเราเขาเพิ่มขึ้นหรือเขาลดลง
เขาใหญ่ กลุ่มป่าภูเขียวน้ำหนาว และกลุ่มป่าแก่งกระจานค่ะ
ถ้าหากย้อนไปนะฮะหลายๆท่านที่เป็นนักวิชาการที่มีการเคยมีการรวบรวมสถิติและข้อมูลประชากรช้าง
ปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างเกิดขึ้น ในพื้นที่อนุรักษ์กว่าสี่สิบเอ็ดแห่ง
ที่เราใช้เป็นหลักฐานอ้าง
ครอบคลุมพื้นที่กว่า
อิงจริงๆในปัจจุบันและมีการรายงานที่เป็น
สี่สิบสองจังหวัดทั่วประเทศค่ะ
ที่ที่ที่เป็น
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ประจักษ์นะฮะก็จะเห็นว่ากลุ่มประชากรช้างนะฮะนับตั้งแต่ถ้าทันเนี่ยก็คือตั้งแต่ท่านคุณหมอบรรจบนะฮะ
ในบางพื้นที่ที่ ถิ่นอาศัยไม่สามารถรองรับประชากรช้างป่าได้แล้วนะคะ
ก็มีการประเมินไว้จะครบถ้วนขนาดไหนไม่ทราบนะฮะแต่ประชากรช้าง
ส่วนหนึ่งเนี่ยออกมาหากิน นอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์ส่งผลให้เกิดความเสียหายแก่พื้นที่
ณ ยี่สิบ
เกษตรกรรมพื้นที่อยู่อาศัย
สามสิบหรือสี่สิบปีที่ผ่าน
และบางแห่งรุนแรงถึงขั้น
มันค่อยๆเพิ่มขึ้น แล้วก็มีแนวโน้มถึงแม้ว่าตัวเลขยังเป็นข้อถกเถียงแต่จะเห็นว่าจริงๆแล้วนะฮะตัวแนวโน้มของประชากรช้างเนี่ยเขาค่อยๆเพิ่มขึ้น
ประชาชนเสียชีวิตเลยนะคะ ก็คือนับตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ย มีประชาชนที่เสียชีวิตจาก
ซึ่งก็ยังมีสองมุมที่ผมบอกก็คือเป็นเป็นสิ่งที่ดีในแง่มุมของการคุ้มครองดูแลและการอนุรักษ์ให้ประชากรช้างนะครับเขาเพิ่มมากขึ้น
ช้างป่า สองร้อยสี่สิบราย แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ สองร้อยแปด ราย
แต่ในอีกทางหนึ่งที่ที่ที่เราพบก็คือการเพิ่มขึ้นของประชากรช้างในระดับ
และยังมีความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อ ทรัพย์สินพืชผลของประชาชนอีกเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
สองพัน ในเมื่อห้าสิบปีที่แล้วมาถึงสี่พัน
รวมถึงอันตรายแก่ตัวช้างป่าหรือสัตว์ป่า
ณปัจจุบันนะฮะ มันก่อให้เกิดปัญหาในประเด็นที่ที่ที่เป็นข้อ กังวลกันในเรื่องของช้างป่าออกนอกพื้นที่รบกวนประชาชนซึ่งปัจจุบันนี้ฮะ
การแถลงครั้งนี้นะคะจะ เอ่อจึงมีการ เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการพื้นที่ป่าอนุรักษ์ให้มีศักยภาพ
พื้นที่ ถ้านับเป็นจังหวัดนะฮะ เราๆสักครึ่งประเทศนะครับสี่สิบสองจังหวัดนะฮะ
ในการรองรับประชากรช้างป่า
เราได้รับผลกระทบจากกรณีช้างป่าออกนอกพื้นที่รบกวนประชาชน
และสัตว์ป่าได้มากขึ้น โดยการจัดทำแนวป้องกันช้างป่า
แต่ช้างป่าที่กระจายอยู่ในพื้นที่อนุรักษ์เราเก้าสิบเอ็ดแห่งนะฮะ
และสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่ค่ะ
ก็จะมีอยู่เจ็ดสิบเอ็ดพื้นที่อนุรักษ์ที่มีปัญหา
และได้จัดให้มีเจ้าหน้าที่เนี่ยเฝ้าระวังผลักดันและควบคุมช้างป่าและสัตว์ป่า
ที่เราจะต้องมีมาตรการในการแก้ไขแล้วก็ดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากช้างป่ากรณีที่เขาออกนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์
ที่ออกมานอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์ตลอดจนการควบคุมประชากรช้างป่า หรือการชะลอการเกิดช้างป่าค่ะ
ตรงนี้เป็นมูลเหตุสำคัญที่ที่
ซึ่งเป็นอีกแนวทางที่จะลดผลกระทบจากปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ
ที่เป็นประเด็นในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขึ้นของประชากรช้างป่าก็ดีหรือแม้แต่ในในเรื่องของ
เพื่อแก้ไขปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่ อนุรักษ์ อย่างเป็นรูปธรรม กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและ
คุณภาพของถิ่นอาศัยอย่างที่เราเป็นที่ที่เป็นปัจจัยที่เราพยายามจะถกเถียงกันในเรื่องของพื้นที่อาศัยของช้างก็ดีและอัตราการเพิ่มขึ้นของช้างในปัจจุบัน
พันธุ์พืชนะคะ ได้ดำเนิน ตามแนวทาง คณะกรรมการอนุรักษ์และ จัดการช้างตามกรอบมาตร
แต่ที่แน่ๆก็คือไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใดก็แล้วแต่ในประเทศไทยที่ได้รับผลกระทบสี่สิบสอง
มาตรการแก้ไขปัญหาช้างป่าหกด้าน เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานอนุรักษ์และจัดการช้าง
จังหวัดเนี่ยฮะ ปัญหาเหมือนเหมือนกันหมดก็คือ
ในภาพรวมให้เป็นไปอย่างมีระบบเหมาะสม
มันมันมีมันมีความสูญเสียเกิดขึ้นจริงๆมันมีความเดือดร้อนของประชาชนเกิดขึ้นจริงๆไม่ว่าจะเป็นกรณีพืชผลทรัพย์สินหรือแม้แต่เคสหนักๆก็คือมีการบาดเจ็บและเสียชีวิตเพียงแต่ความต่างมันก็คือความรุนแรงของ
และยั่งยืนค่ะ
วันนี้เราอยู่ในงาน
ปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่ง
เหมือนกันเป็นการพูดคุย
ณ ณวันนี้เราก็จะเห็นว่าในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกหรือแม้แต่ทางฝั่งดงพญาเย็นเขาใหญ่ปราจีนนครนายก
การประชุมพูดคุยออกความคิดเห็นเกี่ยวกับ การ ปัญหาของช้าง
ก็ประสบปัญหากรณีในเรื่องของความสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างมากแล้วก็มีแนวมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นในปัจจุบัน
การลุกล้ำ ของช้างในการที่ช้างเข้ามา ในพื้นที่ของมนุษย์นะครับ รวมถึงมีการพูดคุยเรื่อง
อันนี้จากข้อมูลนะฮะก็เป็นข้อมูลจากพี่ๆน้องๆนะฮะที่ส่งเข้ามาผ่านเครือข่ายภาคประชาชนรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน
การ ควบคุม การ ผสมพันธุ์ของช้างหรือการกำเนิดของช้างด้วยวัคซีนนะครับ
จาก ด้านหลังผมนะฮะจะเห็นว่าถ้าถอยกลับไปแค่สี่ปีนะฮะ
ไม่ใช่ที่เข้าใจกันว่าเป็นการทำหมันหรืออะไรนะครับเป็นวัคซีนนะครับ
ตัวสีแดงๆไม่แน่ใจว่าชัดขนาดไหน จุดแดงๆที่เห็นนั่นคือเป็นรายงาน
ซึ่ง เมื่อสักครู่นี้คุณชัยวัฒน์ออกไปให้สัมภาษณ์ข้างนอกมาว่าการทดสอบวัคซีนนี้
จุดแดงๆที่เห็นนะฮะเมื่อถอยกลับไปสี่ปีเนี่ยจะเห็นว่า
ทดสอบกับช้างบ้านเพียงเวลาแค่หนึ่งปี
กรณีจุดแดงๆคือจุดที่ช้างป่าออกนอกพื้นที่นะครับและก่อให้เกิดความเสียหายมันกระจายตัว
นะครับก็ มีความคิดว่าจะมาใช้กันนะครับ น้องเป็ดบอกว่าอะไรบ้าง
มากขึ้นนะฮะคือเขาเพิ่ม
ข้อมูลรอบด้านช้างพูดไม่ได้
เพิ่มเพิ่มทั้งในแง่มุมของความเสี่ยงการออกนอกพื้นที่
อ่า ตอนนี้มันเป็น มันยังไม่เคาะอะไรทั้งนั้นนะครับมันเป็นการพูดคุยการ
ป่าอนุรักษ์รวมไปถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นซึ่งก็ไม่ไม่
แสดงความคิดเห็น
ก็จะสอดคล้องกับแนวโน้มของช้างป่าที่เพิ่มขึ้นที่ผมแจ้งให้ทราบก็คือ
ทั้งฝั่งที่เห็นด้วย กับฝั่งที่ไม่เห็นด้วย นะครับ
ในพื้นที่ภาคตะวันออกนะฮะ
แต่ทาง
แล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึง
ท่านอธิบดีก็ยืนยันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้อยากนำความเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยแล้วมาชนกัน
กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ของปราจีนบุรีและนครนายก ตรงนี้จะเห็นชัดเจนว่าการกระจายของปัญหาแล้วก็ระดับความรุนแรงเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นทุกๆปีมันมีแนวโน้มที่จะขยายตัวมากขึ้นทุกปีซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่
มันจะเกิดมันอาจจะเกิดการทะเลาะกันได้ เพราะฉะนั้นอันนี้มามาแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันมาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมีประชุมยาวยันสี่โมงเย็น
กรมอุทยานหรือแม้แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราเรา เราเรามีความกังวลและมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการบางอย่างนะไม่ทำอะไรก็โดนหนัก
นะครับ น่าจะมีให้ ลูกเพจทุกคนดู
หรือจะทำอะไรบางอย่างก็อาจจะมีเสียงสะท้อนจากหลายหลายมุมมอง
เป็นช่วงๆนะครับไม่งั้นก็คงจะ
หลายทุกภาคส่วนที่ที่
เบื่อแล้วก็ออกกันไปก่อน
ที่ที่เกี่ยวข้องนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จากการกระจายตัวในระดับสักห้าปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าตัวสถิติไม่ใช่สถิติฮะตัวข้อมูลในเรื่องของการการกระจายตัวหรือแม้แต่การออกนอกพื้นที่ป่านะครับของช้างป่านะฮะ
คือเรามีตัวแทน ผู้ได้รับผลกระทบ ช้างป่าล้อมพื้นที่อนุรักษ์จำนวนหนึ่ง ร้อยสามสิบเจ็ดคน ตัวแทนนักวิชาการอีกสี่สิบคนตัวแทนกลุ่มคนรักช้างอีกห้าสิบคน
จากห้าปีที่ผ่านมาในระดับพันๆนะฮะอันนี้พูดถึงในภาพรวมทั้งประเทศนะฮะ
นะครับ
ก็ออกนอกพื้นที่ป่าเป็นหมื่นครั้ง
คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาติดตามผลการดำเนินงานและ
และสร้างความเสียหายนะฮะในระดับรุนแรง รุนแรงนะฮะก็คือเป็นพันๆครั้งซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ที่ยอมรับเราไม่ได้นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่
ศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาช้างอย่างยั่งยืนรวมทั้งมาตรการเยียวยาความเสียหาย ให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
ชาวบ้านประชาชนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตซึ่งจริงๆแล้วมันมันแม้แต่เคสเดียวก็ก็ก็
สภาผู้แทนราษฎรจำนวนยี่สิบสามคนสื่อมวลชน ห้าสิบคนรวมถึงอีจันที่ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
ก็หนักแล้วนะฮะแล้วแล้วแล้วกรมอุทยานก็เสียใจมาโดยตลอดกับกรณีที่มีความ
ประชุมในห้องนี้เพื่อถกเถียงกัน นะครับตอน
ที่ที่มีปัญหาจากช้างป่าแล้วก็ชุมชนได้รับผลกระทบอย่าง
ลูกเพจบอกว่าอะไรมั้งฮะ
ประเทศที่ขายวัคซีนประเทศอะไรได้ทดลองในระบบประเทศเขาไหมคะ
รุนแรงตรงนี้เป็นแนวโน้มและเป็นข้อเท็จจริงที่ที่ เราได้รับการรายงานรวมไปถึงในเรื่องของการรวบรวมข้อมูลมาจนถึงปัจจุบัน
อันนี้เราเป็นความคิดเห็นนะเรามาจากกระจ่างตรงนี้นะครับว่า
ตัวเลขนี้นะครับผมยืนยันได้ว่าอาจจะเป็นตัวเลขขั้นต่ำที่เรามี
วัคซีนตัวนี้มันมันมันมีผลดีผลเสีย มันมีผลกระทบ
ไม่ได้หมายความว่าเป็นตัวเลขที่ดีจริงๆในปัจจุบันเพราะอาจจะยังมีรายงานและข้อมูลข้อเท็จจริงที่เรายังไม่ได้รับมา
ในระยะยาว ต่อช้างอย่างไร นะครับ แต่เมื่อสักครู่นี้ที่คุณชัยวัฒน์ได้ออกให้สัมภาษณ์ข้างนอกนะครับ
ฉะนั้นเนี่ย ตัวเลขนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวเลขขั้นต่ำแต่มันมีแนวโน้มและมีอัตราเร่งที่เร็วมากขึ้นเรื่อยๆกรณีของพืชผลต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ท่าน ให้ดู รูปหนึ่ง นะครับให้ดูเป็น รูปหนึ่ง เป็นการแผนเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่าไม้กับประชากรช้างของประเทศไทย
กรณีของช้างป่าที่ที่สร้างปัญหาในระดับรุนแรงกรณีที่ทำให้
ซึ่งจะสังเกตได้ว่าเมื่อประมาณปี
ชุมชนประชาชนได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตจะเห็นว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้ามาจนถึงปัจจุบันนี้
มันไม่ชัดเลย
ก็มีประชาชนนะฮะได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตนะฮะจากช้างป่าบาดเจ็บก็สองร้อยแปดแล้วแล้วก็เสียชีวิตแล้วสองร้อยสี่สิบรายซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ากรณีบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเป็นกรณีที่จริงๆเราทดแทนไม่ได้นะฮะมันก็ยังเป็นความรุนแรงที่มากกว่าความเสียหายจากกรณีที่เราได้ทดแทน
ช้างเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมีทั้งหมดสี่พันสี่ร้อยห้าสิบตัว นะครับ จน มาถึงปี ปัจจุบันนะครับ ช้างลดลงประมาณยี่สิบแปดตัว
ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลมากและที่สำคัญก็คือแนวโน้มของ
แต่ที่ลดมากไปกว่านั้นก็คือ
ของของความสูญเสียหรือว่า
พื้นที่ป่าไม้ ที่ลดลงถึงสามสิบเจ็ดล้านไร่
ความเสียหาย จากของจากช้างป่ากรณีที่ชุมชนได้รับบาดเจ็บเสียชีวิต
นะครับ ซึ่ง มันก็เป็น
มันเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ
ข้อหักล้าง นะครับตรงนี้วันนี้เราจะเอาอย่างไงเราเป็นเป็นผู้สื่อกลาง
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะในปีที่ผ่านมาก็มี ชาวบ้านนะฮะแล้วก็ชุมชน
เรามารับฟังความคิดเห็นจากทั้งสองฝ่ายนะครับ
บาดเจ็บนะฮะจากช้างป่าแล้วก็เสียชีวิตจากจากช้างป่านะฮะในระดับหลายสิบรายตามข้อมูลที่ปรากฏ ตรงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้อมูลที่ที่เห็นเนี่ย ในกลุ่มป่าที่สำคัญนะฮะที่มีประชากรช้าง
ไกลเกิน
แล้วขยับ
มากๆนะฮะน้ำเมื่อปี
ขยับได้ปะล่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเราก็จะเห็นแล้วว่า
เออขยับเข้าไป
เก้าอี้นั่น
พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากช้างป่าที่รุนแรงก็คงไม่ไม่ไม่เหนือความคาดหมายแล้วก็เป็นไปตามสถานการณ์ที่เราทุกคนรับทราบอยู่แล้วก็คือในพื้นที่กลุ่มป่าตะวันออกซึ่งกรณีที่มีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตนะฮะมากถึงที่สิบกว่ารายตรงนี้ผมไม่ได้มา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 ตีสถานการณ์ว่า จะต้องดำเนินการลักษณะไหนแต่ตรงนี้เป็นข้อเท็จจริงที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจให้ให้ตรงกันก่อนว่าช้างป่าที่เราพยายามที่จะคุ้มครองดูแลเขานะครับถ้าซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีที่ที่เขาเพิ่มประชากรมากขึ้นมีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันนะฮะแต่อีกในในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือการเพิ่มขึ้นของเขาอาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของการออกนอกพื้นที่แล้วก็สร้างปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนณปัจจุบัน
อันนี้คือสถิติปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่รบกวนประชาชนนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่กลุ่มป่าสำคัญแล้วก็มีประชากรช้างป่ามากๆนะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแนวทางที่เราต้องกำหนดมาตรการในการจัดการเขา
หลักก็จะมี กลุ่มป่าตะวันออก
จากในการคุ้มจัดการคือการคุ้มครองดูแลนะฮะแล้วก็อนุรักษ์เขาให้อยู่กับประเทศไทยนะในระยะยาว
กลุ่มป่าแก่งกระจาน กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ กลุ่มป่าภูเขียวน้ำหนาวนะคะ
ในพื้นที่ที่แคบลงมาแบบนี้นี่ผมคงไม่สามารถที่จะยกตัวอย่าง ปัญหาของช้างป่าในในทุกๆภูมิภาคได้นะฮะแต่ณวันนี้ผมเชื่อว่าในพี่น้องประชาชนที่มาจากภาคตะวันออกนะฮะอาจจะเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างมากแล้วก็มีเป็นคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในในกระบวนการที่เราจะแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นในประเด็นที่เกี่ยวข้องแล้วก็กังวลในเรื่องของการควบคุมการเพิ่มขึ้นประชากรของช้างป่าหลังจากนี้นะฮะก็คือในพื้นที่ป่าตะวันออก ตัวเลขณปัจจุบันย้อนกลับไปเมื่อสักสิบปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าจากสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาตินะมีการประเมินประชากรช้างอยู่ราวๆสักสามร้อยกลางๆนะครับมาจนถึงณปัจจุบันเป็นตัวเลขที่เราใช้ก็คือห้าร้อยเก้าสิบสองตัวเลขนี้อาจจะยังเป็นสิ่งที่เราถกเถียงกันอยู่ถึงความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือในหลักวิชาการแต่สิ่งที่
ทุกปัญหาวันนี้นะคะจะได้รับการ
มันมันไม่แตกต่างกันเลยในในช่วงระยะเวลา
พูดคุยกันนะคะให้เกิดความเข้าใจแล้วก็
ที่ผ่านมาสิบปีก็คือ
หาแนวทางแก้ปัญหา
แนวโน้มของการเพิ่มขึ้นของประชากร
ให้ มีทางออกที่ดีที่สุดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจในห้วงปีไหนเราจะเห็นว่าตัวเลขประชากรของช้างในพื้นที่ป่าตะวันออกนะมันขยับเพิ่มขึ้นทุกๆปีอาจจะเป็นอัตราเร่งที่สูงหรือเร็วจนน่ากังวลหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นตัวเลขการเพิ่มขึ้นในอัตราที่เป็นปกติเท่ากับประเทศอื่นๆหรือในภูมิภาคอื่นๆตรงนี้อาจจะยังไม่ใช่สาระสำคัญแต่จริงๆแล้วก็คือแนวโน้มของประชากรของเขาเพิ่มมากขึ้นในขณะที่พื้นที่ที่เป็นถิ่นอาศัยสำคัญของเขาในพื้นที่ป่ารอยต่อห้าจังหวัดนะครับประมาณสัก สองพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตรนะครับมันก็มีอยู่ของมันอยู่แค่นั้น เอ่ออีกนิดนึงโทษทีฮะจะเห็นว่าตัวการกระจายของของช้างป่าในจุดแดงๆนะฮะณปัจจุบันเนี่ยฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆขยับนะฮะแล้วก็เคลื่อนที่ไกลออกไปจากแนวเขตอนุรักษ์ที่เป็นพื้นที่สีเขียวหรือเป็นพื้นที่บ้านของเขามากขึ้นเรื่อยๆนะฮะจนณปัจจุบันเนี่ยฮะการออกนอกพื้นที่หรือการใช้ประโยชน์พื้นที่นอกป่าอนุรักษ์ของช้างในกลุ่มป่าตะวันออกนะฮะขยับออกไปไกลในระดับ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรตรงนี้เป็นประเด็นที่ที่ที่เราจะต้องรับฟังกันเพราะว่าทุกๆก้าวของช้างที่ที่เดินนะฮะส่วนใหญ่ก็จะก่อให้เกิดความสูญเสียและความเสียหายไม่ว่าจะเป็นเล็กน้อยหรือในระดับรุนแรง สิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเมื่อเขาออกนอกพื้นที่ป่านะฮะไปไกลๆนะฮะหลังจากเนี้ยหลังหลังจากที่มีการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็มีการประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นของชุมชนโดยรอบเนี่ยฮะเราพบว่าณปัจจุบันนะฮะพื้นที่ในพื้นที่ป่ารอยต่อห้าจังหวัดนะฮะในจุดสีแดงๆที่
คนมันเริ่มซาแล้วหนูค่อย
แสดงอยู่บนแผนที่เนี่ย
เดี๋ยวค่อยขึ้นก็ได้
จะมีชุมชนนะฮะคือหกจังหวัดนะฮะก็ได้รับผล
ลงเลยไหมคะ
หนูยังไม่เสียบอันนี้แล้วหนูจะพูดนี้ทำไมอ่ะ
กระทบหมดนะฮะมีหมู่บ้าน อาจจะมากกว่าราวๆเกือบสามร้อยหมู่บ้านนะฮะที่ได้รับผลกระทบจาก
อ๋อ มันต้องเสียบก่อน
จากช้างป่าในระดับที่รุนแรงแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะมีแนวโน้มของปัญหานะฮะที่กว้างขวางแล้วก็เพิ่มมากขึ้นเนี่ย ตรงนี้เป็นเป็นข้อมูลที่คล้ายๆกันในทุกๆภูมิภาคที่ผมเกริ่นไว้ตั้งตั้งแต่แรกนะฮะในพื้นที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเมืองกาญก็ดี ปราจีนบุรีนครนายก ก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันแต่สิ่งที่เด่นชัดมากที่สุดแล้วก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่เรา เรากังวลกันในมาตรการของแนวหรือแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือในพื้นที่ป่ารอยต่อห้าจังหวัดนะฮะตรงนี้เป็นข้อข้อมูลที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้รับแล้วก็มีการเก็บรวบรวมข้อมูลจากเครือข่ายภาคประชาชนรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานผมผมยังเน้นย้ำนะครับว่าตัวเลขที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยถือว่า